สวัสดีครับ วันนี้ร้านไพวันจะมานำเสนอจักร DY ตีนตะกุยนะครับ เป็นไดเรกเป็นยี่ห้อKAJIMAนะครับผม DY Direct ยี่ห้อ KAJIMA อ่ารุ่นเขาคือ เค แอล ศูนย์สามศูนย์สาม ดี นะครับผม อ่ากล่องควบคุมอยู่ด้านล่างอยู่ด้านข้าง แล้วก็ มี ปุ่มวิ่งทีละเข็มอยู่ตรงด้านข้าง แล้วก็มีสวิตช์เปิดไฟอยู่ตรงด้านข้างตรงกล่องด้านข้างตรงหัวเข็มนะครับ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างตรงเข็ม ตัวนี้เป็นตีนตะกุยนะครับ ตีนคู่ นะครับผม เป็นไดเรก เป็นยี่ห้อKAJIMAนะครับผม ตรงกล่องควบคุมก็จะมีปรับเร็วปรับช้า เห็นไหมครับ สอนปรับเร็วปรับช้า พี เอส ก็คือเข้าค่าระบบของโรงงานเขา อ่านะครับ นี่ครับ อ่าเราจะดูด้าน ดูรอบๆเลยนะครับ ด้านหลัง นี่ครับ อ่า แล้วก็ปรับที่ห่างปรับความห่างได้ถึงเลขสิบสองเลยนะครับ รุ่นนี้ ครับผมอ่าเดี๋ยวให้ช่างเขาลองเหยียบฟังเสียงให้ดูนะครับผม นะครับ เห็นไหมตีนตะกุยมันจะตะกุยหนา พวกเย็บหนังเย็บผ้าใบเย็บ รองเท้าเย็บกระเป๋านี่นะครับผมใช้งานก็คือเป็นจากตัวนี้ได้เลย เนี่ย อ่ะนี้เย็บ เป็นหนังเป็น แปด ก็คือแปดชิ้นพับเข้าไปหากันนะครับผมความหนาของเขา ตัวนี้ยิ่งหนายิ่งเสียงนิ่มยิ่งตะกุยดีนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองดูนะครับผมเป็น ไดเรก ตีนตะกุยเป็นยี่ห้อKAJIMA ครับผม เห็นไหมครับ รูปทรงก็ออกมาสวยงาม นี่ครับเป็นตีนตะกุย ไดเรก ดี วาย KAJIMA ถ้าใครสนใจก็ เข้ามาลองที่ร้านไพวันได้เลยนะครับ สินค้าเรามีให้ ลองให้ดูครับผม โอเคครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็เข้ามาลองที่ร้านไพวันได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม